อยู่กับ ช่องพายพรชัยน้องน้ำตาลครับ อยู่น้องน้ำตาลครับ อันนี้จะเข้าซุ้มแล้วครับ เดินตามนำหน้าแม่มาเลยครับ น้องน้ำตาลของเรา น่ารักมากครับ อันนี้ไม่ซนครับ อันนี้มาหลายตัวเลย วันนี้ เหนื่อยแล้วครับไม่สน มากับยายด้วย ถ้ายายไม่มานี่ เป็นอีกแบบหนึ่งครับ จะวิ่งวนหน้าวนหลังครับ มา มามามาเร็วเร็ว มา เห็นไหม มา มามามาไปไปไป มา นั่น มา แม่ ไปกินมักนัดเขามา มามา มา มา นี่เนาะมาเร็วกินของเขา มา ดูครับหยอกน้องครับดูขาเขี่ยครับ จะมาไหมจะมาไหม นี่มาไหม ครับถ้าน้องไม่มาก็เขี่ยมาเขี่ยให้มาครับ มามามาไปเร็ว มา กินนมแล้วครับเติมน้ำมันแล้ว สงสัยน้ำมันหมด น้องน้ำตาลของเรา มามา พรทิพย์ยานมแล้วจะดูไปทำท่าครับ เห็นน้องกินก็ทำท่ากิน โอ้น้องน้ำตาลกินนมแล้วครับ แหน่ ยืนคุยกันอยู่ครับ คุยกับแม่ครับ ก็แก๊กก็แก๊กครับ แม่เขาก็เสียงเดียวกันนี่แหละครับ บางครั้งจำเสียงไม่ได้เหมือนกันว่าเสียงแม่เสียงลูกครับ เสียงเหมือนกัน แม่กับลูก วันเพ็ญกับ พรทิพย์ครับ นี่มาแล้วครับ น้องน้ำตาล อิ่มแล้วครับ กินนม มามามา มา แม่แม่ มาเด้อ ไปไปไปมา มา มา เร็ว ไปกินยูซุมอีกเร็ว มา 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 เร็ว มา อ๋อ เกิดปาตัวสูงสูงมานี่ มา เฮ้ย มา มา เร็วเร็วเร็ว เบิ่ง มา เร็ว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  เขาซุ่ม สายแล้ว เอ๊ะ แล้วน้องน้ำตาลนี่ทำอะไรอยู่ฮะ มาเด้อ เอ๊ะ บ้า มา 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 ดี เป็นอีหยังนี่ฮะ มา มาเร็วเร็วเร็ว ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ